คลิปนี้เราจะมาสรุปการใช้งานเจ้าเมาส์ VXE R1 SE Plus กันครับผมหลังจากที่ผมใช้งานมาตลอด8เดือนเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยคุ้มราคามากๆเลยครับกับราคาค่าตัวหยุดหลประมาณ 5, 6, 700อะ่ะผมถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับเมาส์ตัวนี้และช่วงที่มีโปรโมชั่นเนี่ยผมเคยกดได้ต่ําสุด400กว่าบาทแต่ร้านที่ผมกดเนี่ยเป็นร้านที่จีนนะครับผมสาหรับร้านในไทยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีหลายร้านแล้วเพราะว่ามันผ่านมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ร้านในไทยเนี่ยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ด้วยเลยนะครับสำหรับการใช้งานนะครับผมสิ่งแรกที่ผมชอบมากๆเียเมาส์ตัวนี้คือมันเบามากนะครับผมเพื่อนผมเนี่ยซื้อตามประมาณ2อคนแล้วนะครับเขาก็บอกว่าเมาส์เนี่ยค่อนข้างเบานะครับส่วนตัวผมใช้มา8เดือนเนี่ยเรื่องอาการหลอนอาการเซ็นเซอร์เพี้ยนเนี่ยไม่มีเลยนะครับผมตอนนี้ยังดีๆอยู่แบตก็ค่อนข้างที่จะอึดน,นะสำหรับการเล่นของผมเองนะ ก็ผมเล่นอาทิตย์นึงเนี่ยประมาณ3-4วันแล้วแต่ช่วงนะครับครั้งหนึ่งก็สองสาชั่วโมงประมาณนี้นะครับมันก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์2อาทิตย์ก็ค่อยชาร์จครั้งหนึ่งอะไรมาณเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราว่าเราใช้งานมันบ่อยขนาดไหนนะครับผมระยะเวลาการชาร์จเนี่ยก็ไม่นานนะครับผมผมชาร์จแป๊บเดียวนะไม่รู้ว่าเกียท่ทีแต่่าผมรู้สึกว่าแป๊บเดียวมันก็เต็มเอามาใช้งานใหม่ได้แล้วนะครับจริงๆคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรที่จะพูดมากนะสำหรับโมตัวนี้เอาเเเเเป็็นนนนนววว่่าาาาาามมมััใช้้้งงงงไไดดีียยจออออออกกกรรรรหลลพขซซ์แถึ การคลิกเบิลอะไรยเงี้ยยัง,ยงไม่มีนะครับผมสุดท้ายแล้วคลิปนี้ก็เป็นแค่คลิปสรุปการใช้งานของผมเองนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับใครที่ใช้ตัวนี้อยู่แล้วเจอปัญหาอะไรก็สามารถมาแชร์ได้นะคนที่กําลังจะซื้อเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้นะครับแต่สำหรับตัวผมแล้วก็เพื่อนผมที่ใช้งานเนี่ยยังไม่เจอปัญหานะยังไงสุดท้ายก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับว่าต้องการเมาส์แบบไหนนะครับบางคนอาจจะชอบเมาส์ที่ราคาสูงมีแบรนด์อะไรเงี้ยอันนั้นผมก็ชอบนะครับแต่ว่านั่นแหละครับสุดท้ายเนี่ยอันนี้ <laughs> right. Stay down. Oh. Be still. No more. Gone. Go away. One enemy remaining. Fight down A. Get out of my way! Swords activated. Last player standing. Oh, One enemy remaining. Clunch. Oh, exactly. Spike planted. My. Reloading. Last player standing. One less. One enemy remaining. Three down. Ultimate ready.

Yeah, I'm in a Fight planted. <laughs> 3 out of 5. One enemy remaining. 4 out of 5. Where is everyone hiding? Oh, Last <laughs> player